สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook และก็ติดตามอ่านบล็อกของเมเมนะคะ วันนี้เราจะมาทำผมเพื่อที่จะไปงานแต่งงานกันนะ จริงๆแล้วอันนี้คือเป็นผมที่เมเม ม้วนเป็นลอนไว้ตั้งแต่เมื่อวานกลางคืนนะคะ ซึ่งวิธีการม้วนได้ลอนหรือด้วยแกนไดโซะเนี่ยก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ มันก็จะคลายตัวเป็นได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง ถ้าถามว่าเราม้วนแกนไดโซะไว้เมื่อวันก่อนที่เราแบบสระผมเสร็จม้วนนอน ตื่นมาก็ทิ้งไว้หนึ่งวันใช่ไหมคะ จริงๆแล้วว่าผมที่เหมาะกับการไปงานหรือว่าไป อ่าต้องการความเนียบในระดับหนึ่งเนี่ยเมเมไม่แนะนำให้สระผมแล้วทำเลยนะคะ ต้องทิ้งผมไว้หนึ่งวันเพื่อให้มันมีความเหนียว แล้วก็อยู่คงตัวค่ะ อันนี้คือเป็นลอนคลายๆแล้ว เดี๋ยวยืนให้ดู เห็นไหม นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้แกนม้วนผมลมม้วนผมไฟฟ้ากัน เมเมจะใช้อันนี้นะคะ ซึ่ง อุ้ยลวก ก็จะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ เปิดไว้แล้วเรียบร้อย เริ่มกันเลยเนาะ ก็แสกไว้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเมเมขออนุญาต แบ่งครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเก็บผม เราจะทำทีละข้างนะคะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ก็ค่อยๆทำทีละช่อเล็กๆค่ะ วันนี้แม่เมย์จะม้วนออกนะคะ ซึ่งก็จะม้วนไปข้างหลังอะเนาะ อ่ะ ต้องระวังมือนะคะ วิธีการม้วนไปข้าง วิธีการม้วนเนี่ยก็คือเมเมจะไม่ให้ถึงปลายผมเห็นไหม คือจะเว้นปลายผมไว้ค่ะ เพราะว่าผมจะได้ไม่เสีย ใช้อันนี้หนีบอะจะ ง่ายดีสำหรับเมย์นะ สำหรับคนอื่น ก็ แล้วแต่ความถนัดเนาะ ก็จะหนีบเข้าไปไว้ค่ะ แล้วก็ม้วนขึ้น สำหรับเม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 จะม้วนแบบ สลับไปสลับมาค่ะ คือจะออกบ้างเข้าบ้าง เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ เราจะไม่หนีบเขาจนไปจนถึงปลายผมนะคะ ซึ่งวิธีนั้นเราก็จะไม่โดนไอเนี่ยไปหนีบไปโดนนิ้วด้วย แอบจริงๆแอบเคืองเจ้าสาวนะ แบบจัดงานแต่งแต่เช้าแล้วแบบ <laughs> เฮ้ยง่วงนอนปะ ง่วงอะแต่ก็นะ เข้าใจค่ะเพื่อนแต่งงานเนาะสำคัญอยู่แล้วก็โอเครับได้รับได้ ถึงจะต้องตื่นเช้าหน่อยก็เถอะ จริงๆตื่นเช้าว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ตื่นเช้าเท่านี้ไงแต่ว่าเมย์บ้านอยู่ไกลบ้านเพื่อนในระดับหนึ่งเลยน่าจะประมาณแบบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องรีบตื่นกว่าคนอื่นเขา น่าสงสารนะ จริงๆการม้วนผมด้วยโลม้วนผมไฟฟ้าแบบเนี้ยเมย์ไม่ค่อยคือไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะว่า มันทำให้ผมมันเสียค่ะ ไม่ไม่รู้สิสำหรับเมย์เมย์ว่าแบบ ไม่ว่าจะใช้อะไรอะยี่ห้ออะไรก็ก็เสีย นะคะก็เลยไม่ค่อยอยากให้ทำใครจะใส่สเปรย์กันความร้อนอะไรก็เต็มที่ แต่เมย์กลับมาเดี๋ยวเมย์จะมามามาร์คผม <laughs> คือแบบใส่คือใส่ไปแล้วไงคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับมามาร์คผมอะ มันจะเป็นลอนสเปะสปะค่ะคือเข้าบ้างออกบ้างแบบ ไม่ได้ fix ตายตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นลอนใหญ่ๆเห็นไหมคะ เสร็จละข้างหนึ่ง ทำอีกข้างหนึ่งกัน ผู้หญิงกับเรื่องความสวยงามเป็นของคู่กันเนาะ ก็ ถ้าแต่งเองได้ทำเองเป็นเนี่ยมันก็จะเป็น ไม่ไม่ว่ามันดีอย่างหนึ่งค่ะ ดีตรงที่เราแบบ ก็จะ ไม่ต้องไปพึ่งใครไง เราม้วนข้างหลังอะค่ะ อันนี้เริ่มจากตรงข้างหลังก่อน เมื่อกี้ตรงข้างหน้าใช่ไหม เราคิดว่าไม่ work ว่ะ ค่อยๆแบ่งผมทีละนิด จะหนีบเขาแค่ไม่นานนะคะ เพราะว่าไม่ให้ผมมันร้อนมาก แล้วก็หนีบไม่ถึงปลาย อันนี้จะเป็นม้วนออกซะส่วนใหญ่ค่ะ เพราะผมข้างนี้จะหนากว่า แต่ถ้าถามว่า อ่า ทำไมต้องม้วนแกนไดโซะก่อน จริงๆแล้วอ่ะ การม้วนแกนไดโซะเหมือนทำให้ผมมันมี curl อยู่แล้วในตัวค่ะ ทำให้ผมมันไม่ตรงเกิน พอผมไม่ตรงเกินเนี่ย เวลาเรามาหนีบด้วย อ่า มาม้วนด้วยแกนโลไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะอยู่ตัวมากขึ้นนะคะ ตัวมากขึ้น อันนี้จะเป็นที่ม้วนแบบโล เขาเรียกว่าอะไรอะ ขนาดใหญ่ นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผมยาวมากๆ ถ้าคนผมสั้นก็ต้องใช้แกนที่ขนาดเล็กกว่านี้ ไม่งั้นมันก็จะดูเป็นลอนที่แบบคลายไปหลวมไป ไม่สวย เสียว เสียวหน้าเหลือเกิน เสียวจะแบบมันโดนหน้า อันนี้เป็นช่อสุดท้ายข้างหน้า ม้วนเปิดค่ะ ม้วน ม้วนออก ม้วนออก โอ้ย ร้อน ร้อน โอ้ย พอตื่นเช้าเนี่ยก็จะเริ่มหิวอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะสารภาพเลยว่าแบบ ตื่นเช้ามาก็หิวไวมาก นะคะ ทีนี้มาจับ จับแต่งก็คือ อ่า เดี๋ยวเมย์จะจับข้างนี้ด้วยนะคะ ให้มัน ว่าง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  เรียบร้อยแล้ว จับช่อบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุ๊ปส์ ไม่ถนัด ม้วนขึ้นไปค่ะ ทำให้ผมมันดูมีวอลลุ่ม เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายไหม ง่ายมากเลย แล้วก็หาทำได้ง่ายๆโดยที่บ้าน วันนี้ก็จะได้มาเป็นลอนแบบนี้ นะคะ ได้มาเป็นลอนแบบ ค่อนข้างที่จะใหญ่ๆ แล้วก็ดูเหมือนแบบปล่อยสบายๆด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมยาวมากค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาโบหรือหากิฟอะไรน่ารักน่ารักติดค่ะ เพื่อที่จะแบบ ดู เหมาะกับการไปงานแต่งงานเพื่อน ถ้าใครอยากถักเปียหรือว่าเก็บไปให้แบบรู้สึกว่าหน้ามันต้องเปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่ที่จะชอบเลยเนาะ วันนี้ไม่ไปไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ